สบายดี สวัสดีนะคะ เอฟ ซี พี่น้องทางฝั่งไทยทุกคนแล้วก็สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ภายในประเทศแล้วก็อยู่ต่างประเทศเนาะ มื้อนี้เขาจะมาตอบคอมเมนต์นะ เขาจะมาตอบคอมเมนต์ผู้นี้เนาะอันบักการสร้างไฟฟ้าเนี่ยเนาะ อันชื่อ Facebook เพิ่นน่ะ Vivo Vivo เพิ่นน่ะเป็นภาษาอังกฤษเนาะ เขาจะอ่านให้ฟังเด้อ เจ้าบ่ได้ขายชาติดอกพุ่นนะ อ่าชาติลาวมันบ่แม่นของเจ้าดอกพุ่นนะชาติพันธุ์ของเจ้าคือแมว แมวที่ถูกอเมริกาซื้อจ้างมาให้สงครามอยู่ในลาวแต่บ่ชนะก็เลยหนีตายไปอยู่นำเขาพุ้นทุกมื้อนี่พุ่นนะ จึงออกมาเบ้าแนวบ่มีประโยชน์ให้เขาด่าถ้วย เฮือนสิอยู่แผ่นดินสิอยู่ยังบ่มีเลย อ่าอาศัยเป็นขี้ข้าให้เขาถ้วยอย่าเว้าหลายระวังหายโต เรามีทั้งคำบูลลี่มีคำดูถูกนะเลยก็มีคำคู่มาพร้อมเนาะ เขาจิตอบก่อน เบิ่งปากกูเด้อวักอันการสร้าง กูบ่แม่นแมวกูบ่แม่นม้ง กูก็แม่นคนลาวคือมึงหั่นแหละกูแนะนำให้มึงเอาสิ้นไปใส่ แมวเขาก็คือคนที่อยู่แผ่นดินร่วมโลกเดียวกับมึงหั่นแหละ เนาะ เขาเป็นแมวแล้วเขาเป็นหยัง เขาไปขี้ใส่หัวมึงบ่ มักบูดูมักดูถูกคนอื่นแฮงมึงเนี่ย ชาติพันธุ์ของมึงหนนะฮักแหงแพงหลายของมึงหนนะ บักที่บักนี่นะคือจิมักสมเสยแหงนะ สมเสยจนบ่ฮู้ว่าต่อไปอนาคตต่อไปมึงก็จิบ่มีแผ่นดินอยู่ลูกหลานมึงก็บ่มีจิบ่มีแผ่นดินอยู่ กูแนะนำให้มึงว่าไปเฮ็ดมันเด้อเพราะว่าลูกหรือว่าหลานเลนของมึงออกมาในอนาคตตรงหน้าเขาจิบ่ได้ด่ามึงว่าเสียสัตว์เกิดลูกผู้ชายของแท้นะ เขาจิบ่ได้ด่าบรรพบุรุษมึงไว้ มักสมเสยเฮ็ดหูหนวกตาบอดกูแนะนำมึงถอดแว่น มึงถอดแว่นก่อน มึงจะได้เห็นโลกภายนอก โลกภายนอกเขาไปฮอดใส่แล้วยังสมเสยอยู่นั่นแหละ กูอีตนลูกหลานคนที่ลูกหลานมึงเด้รุ่นต่อๆไปฮะ เพราะพวกเขาจะเป็นพลเมืองสั้นสามของประเทศตัวเองบัก สมเสยเศร้าสมเสยแรง สุดท้ายมึงสิตายเพราะคำสมเสยนั่นแหละ แผ่นดินอยู่สิบ่มีบ่แม่นกูหรอกคนที่บ่มีแผ่นดินอยู่กูว่ามึงหันบ่มีที่บ่มีแผ่นดินอยู่ ทุกมื้อนี่นะเวียดจีนเขามาสัมปทานแต่เหนือฮอดใต้เขามาอยู่เขามาอาศัยหลายก็คนลาวแล้วมึงฮู้ได้จังไดว่าอเมริกาเขาจ้างเงินให้แมวหันมาให้สงครามมึงมีหลักฐานบ่ไปก้าวหาเขาฮะ เอาหลักฐานให้กูเบิ่งดู เขาได้ค่าจ้างเท่าไหร่ เขาจ้างมันที่เท่าไหร่ คนที่หนีไปอยู่อเมริกานะมันบ่มีแต่แมวดอกบ่ได้หนีจากสงครามซ้ำคนที่หนีไปอยู่อเมริกา มันบ่มีแต่แมว กูจิบอกให้คนกูว่าคนแมวมันฉลาดกว่ามึงได้เดี๋ยวนี้นะ เพราะว่าอย่างฮู้บ่คนแมวนี่เห็นบ่ เดี๋ยวนี้นะเขาฮู้ว่าลาวบ่บ่โอเคแล้ว เขาฮู้ว่าประเทศลาวหั่น บ่อันจิบไปบ่รอดแล้ว เขาหาวิธีหนีไปอยู่ประเทศ เขาฉลาดกว่ามึงได้ ถ้าเขาว่าบ่มีประโยชน์ ถ้ามึงฟังบ่ฮู้เรื่อง เทื่อหน้ามึงไปอมขี้แข้วเล่นอยู่หม้องอื่น มึงบ่ต้องมาสาระแนอยู่บ่อนนี่ เงือกเอ้ย คนที่หนีไปอยู่อเมริกานะกูจิบอกให้มึงเอาบุญเด้อ ส่วนหนึ่งหั่น เขาบ่ได้หนีสงคราม เพราะสงครามเขาสิ้นสุดจบแล้วเขาจึงได้หนีไป เพราะว่าเขาถูกไล่ ไล่มาจากหยัง ไล่มาจากแก้ว แก้วไปไล่เขา หลังจากที่มันยึดจากประเทศลาวจากเจ้าชีวิตลาวหั่น กูเห็นมึงบ่ให้กูเว้าภาษาลาวมึงอย่าไปถามหาภาษาอื่น ภาษาลาวมึงยังฟังบ่ฮู้เรื่องละมึงเอาภาษาลาวให้รอดก่อน เบิ่งมึงคือยังยังงมงายอยู่ ถ้ามึงอ่านภาษาอังกฤษออกนะ นี่ไปหาอ่านติล่ะ ประวัติศาสตร์นะของลาวหั่นน่ะ ในเวอร์ชันภาษาอังกฤษก็มี มันมีความจริงเบิดอยู่ในนั้นน่ะ เวอร์ชันภาษาลาวหั่น เขาเขียนขึ้นมาใหม่หั่น เขาเขียนตัวคือคนคือมึง เพราะคนคือมึงหั่นเชื่อคนง่าย เพราะว่ามึงมักชมเชยแฮงที่เว้าให้คนอื่นว่าบ่มีแผ่นดินอยู่ไปอยู่เมืองนอกเมืองนาแล้วบ่มีแผ่นดินอยู่แล้วไปอยู่อเมริกาแล้วบ่มีแผ่นดินอยู่ไปเป็นขี้ข้าเขานะ กูจะบอกให้ คนพวกนี้นะบ่มีปัญญาไปอยู่ คนพวกนี้บ่เคยออกไปไส คนพวกนี้ดักดานอยู่หม้องเก่า บ่มีปัญญาไปเห็นฮอดบ้านเมืองเขาซ้ำว่าบ้านเมืองเขาเป็นจังได บบ้านเมืองเขาดีได้ เขาเปิดรับคนทั่วโลกมาอยู่ มาเปิดรับคนทั่วโลกมาอยู่เขาให้สวัสดิการพร้อมเว้ากูดอกว่ากูบ่มีเงินอยู่หั่นน่ะ สิว่าว่าอันกูมาเป็นขี้ข้าเขานี่น่ะ ฟังดีๆ อันกูบ่ได้เป็นขี้ข้าเขา กูก็เอาแรงงานกูไป อันเฮ็ดเวียกแล้วกูก็ได้เงินมา มันคือการแลกเปลี่ยน อันเดียวกับมึงนั่นแหละ อันเดียวกับมึงเลย มึงเฮ็ดเวียกไฟฟ้ามึงก็ใช้เหงื่อใช้แฮงใช้สมองใช้ความคิดมึงหั่น อันไปเฮ็ดเวียก มึงก็ได้เงินเดือนกลับมาแม่นบ่มึงต่างกันอยู่หม้องใดฮู้บ่กูจะบอกมึงให้ ต่างกันอยู่หม้องที่ว่า กู เฮ็ดเวียกกูได้เงินเป็นชั่วโมงได้ ฮู้บ่ ชั่วโมงของกูนี่ซึ่ง อ่า ถ้าเทียบกับของมึงหั่นนะ มึงเฮ็ดเวียกมื้อมื้อได้เท่าหนึ่งชั่วโมงของกู ได้ถึงหนึ่งชั่วโมงของกู มึงคิดเท่านั้นล่ะ มื้อหนึ่งกูเฮ็ดเวียกแปดชั่วโมงแล้วมึงคิดว่ากูได้เงินเท่าใดกูได้เงินชั่วโมงหนึ่งละ สิบแปดแล้วกูจิบอกมึงให้สุดท้ายเนี่ยมึงฮู้บ่ คนที่กู้เก่งๆต่างประเทศอะนะ มึงหันบ่รอดถูกจับแล้ว แถมติดคุกพร้อมแถมถึกกูฟ้องพร้อม แต่ว่าอยู่ประเทศลาวหั่นนะ อันคนที่มักชมเชยอะนะจะเฮ็ดหยังก็เฮ็ดได้ได้เฮ็ดตามเสรีได้แฮ่งคนมีเงินน้อยหนึ่งนี่แฮ่งเฮ็ดได้ทุกอย่าง แห้งตั้งบ่เชื่อนี่มึงเบิ่งโลดแห้งจีนนี่ เขาแห้งเฮ็ดได้ทุกอย่าง เชื่อกูบ่ เป็นหยังกูจึงบอกมึงว่าเดี๋ยวมึงบ่มีแผ่นดินอยู่ เพราะว่าแต่เหนือต่อฮอดใต้หั่นน่ะ จีนก็มาสัมปทานไปเกือบสิเบิดประเทศแล้ว ทั้งทรัพย์สมบัติทั้งแผ่นดินทั้งวัตถุบูฮาน เฮ็ดเวียกของมึงหั่นนะเฮ็ดเวียกของมึงหั่นหนึ่งปีหั่น บ่ได้ท่องเงินเดือนของกูสามเดือนซ้ำได้ ก่อนมึงจีด่าไผอะนะตักน้ำใส่กะโหลกแล้วโงกใส่หัวมึงเบิ่งแน่ คนอยู่ต่างประเทศเขามีชีวิตที่ดี เขามีเงินเดือนสูง เงินบำนาญที่ดี ในเมื่อเขาเกษียณเฮ็ดเวียกเกษียณแล้วนะ มึงอย่าซื้อไปดูถูกเขาเงือกเอ้ย บ่มีไผเป็นขี้ข้าไผทั้งนั้น ทุกคนเป็นขี้ข้าตัวเองเงือก เท่าการไฟฟ้าเงือก บ่มีไผเป็นขี้ข้าตัวเองบ่มีไผเป็นขี้ข้าไผทั้งนั้น ทุกคนเป็นขี้ข้าตัวเอง ทุกคนไปหาเงินหาเงินมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเอง การศึกษาเป็นสิ่งสำคัญได้เงือกเอ้ย ชีวิตคือจิบ่เคยไปใส่เนาะจึงบ่ฮู้อีโหนอีเหน่ฮู้ได้แต่คำเดียวว่าชมเชย ลูกผู้ชายคือมึงหั่นนะกูแนะนำให้เอาสิ้นใส่ อย่าสุไปดูถูกอย่าสุไปบูลลี่เขา แมวน่ะ เขาก็เป็นแมวเขาก็มีเลือดมีเนื้อมีหัวใจ และอีกอย่างหนึ่งเขาก็อยู่ในพื้นแผ่นดินที่มึงอยู่อันแผ่นดินเดียวกันกับเขา มึงบ่ได้ต่างกันเลย กินข้าวคือกันหายใจได้คือกัน คนคือมึงนี่นะ ขี้บ่ออกเงี้ยวบ่ออก กระโทษเมกา บ่กระโทษแมว โดยที่บ่เบิ่งว่าความเป็นจริงมันเป็นมาจั่งใดนี่แหละเขาเอิ้นว่าพวกหูหนวกตาบอดมึงฮู้บ่